เป็นเรื่องราวของสถานการณ์ในแถบตะวันออกกลางนะคะแม้ว่าการเผชิญหน้านะคะสู้รบโจมตีกันโดยตรงในทางการโจมตีทางอากาศกันโดยตรงระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านเนี่ยจะจบลงนะคะยุติลงแล้วในตอนนี้นะคะจากที่มีการบรรลุการหยุดยิงระหว่างกันแต่ว่าสถานการณ์ความคุกรุ่นเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในตะวันออกกลางนะคะโดยเฉพาะในแถบทะเลแดงค่ะเพราะว่ากบฏฮูตีในเยเมนเนี่ยซึ่งมีความใกล้ชิดกับอิหร่านได้กลับมาเปิดฉากนะคะโจมตีเรือพาณิชย์ที่แล่นผ่านในทะเลแดงอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายการโจมตีนะคะไปสักพักหนึ่งนะในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาโดยตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยมีรายงานนะคะว่าฮูตีเนี่ยได้จมเรือสองลำที่แล่นผ่านทะเลแดงค่ะ โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเป็นภาพที่กบฏฮูตีเนี่ยได้เผยแพร่ออกมาบอกว่าเป็นภาพเรือ Eternity C เป็นเรือสินค้าที่ถูกกบฏฮูตีจมเรือในทะเลแดงขณะที่เรือลำนี้เนี่ยมุ่งหน้าไปยังท่าเรือเอลัตในอิสราเอลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จากภาพนะคะก็จะเห็นได้ว่าเรือลำนี้เนี่ยได้รับความเสียหายค่อนข้างมากค่ะ เรือ Eternity C เนี่ยเป็นเรือบรรทุกสินค้านะคะ ใช้รายงานระบุว่าใช้ธงไลบีเรียแต่ว่าดำเนินการโดยกรีซ หน่วยงานปฏิบัติการด้านการค้าทางทะเลของสหราชอาณาจักรหรือ ยู เค เอ็ม ที โอ เนี่ยบอกว่ามีลูกเรืออยู่บนเรือลำนี้ ยี่สิบห้า คน แล้วก็กลุ่มฮูตีเนี่ยโจมตีเรือด้วยการใช้ระเบิดจรวดขับเคลื่อนที่ยิงจากเรือลำเล็กอีกลำหนึ่ง การโจมตีเริ่มขึ้นในวันจันทร์แล้วก็ดำเนินต่อไปในวันอังคารขณะที่ปฏิบัติการช่วยเหลือเนี่ยก็เดินหน้าต่อไปต่อเนื่องนะคะจากนานาชาติที่เข้าไปช่วยเหลือในการค้นหา เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือจาก อี ยู เนี่ยบอกว่าสามารถช่วยลูกเรือขึ้นมาจากทะเลได้แล้วหกคนในจำนวนนี้เนี่ยเป็นชาวฟิลิปปินส์ห้าคนแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นชาวอินเดียส่วนสิบเก้าคนเนี่ยยังสูญหาย แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลแต่ละแหล่งที่เรามีตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะยังไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามหรือ ไอ เอส ดับเบิลยู เนี่ยระบุว่ามีลูกเรือเสียชีวิตสี่คนแล้วก็มียี่สิบเอ็ดคนถูกลักพาตัวไป กบฏฮูตีเนี่ยออกมาอ้างถึงเหตุผลในการโจมตีเรือ Eternity C นะคะบอกว่าเพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยมุ่งหน้าไปยังอิสราเอลแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยได้นำตัวลูกเรือไปยังสิ่งที่ฮูตีเรียกว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยแต่ไม่ได้บอกนะคะว่านำตัวลูกเรือไปกี่คน โดยทางสถานทูตสหรัฐในเยเมนเนี่ยก็บอกว่าฮูตีลักพาตัวลูกเรือที่รอดชีวิตไปหลายคนพร้อมเรียกร้องให้ปล่อยตัวทันที ไอ เอส ดับเบิลยู เนี่ยมองว่าการที่ฮูตีจับลูกเรือเป็นตัวประกันเนี่ยถือเป็นความพยายามในการปิดล้อมอิสราเอล เพราะว่ามันจะไปทำให้บริษัทเดินเรือนานาชาติไม่กล้าเดินเรือไปยังอิสราเอล เป็นการหวังผลนะของกบฏฮูตีว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะไปกระทบต่อเศรษฐกิจของอิสราเอลที่ยังคงทำสงครามอยู่ในกาซา นี่ถือเป็นเรือลำที่สองแล้วในรอบหนึ่งสัปดาห์นะคะที่ถูกฮูตีโจมตีในทะเลแดง หลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกบฏฮูตีก็ได้ยิงขีปนาวุธแล้วก็โดรนโจมตีเรือสินค้าอีกลำหนึ่งนะคะ เรือลำที่โดนโจมตีเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยชื่อว่า Magic Seas เป็นเรือที่แล่นใต้ธงชาติไลบีเรีย แต่ว่าดำเนินการโดยกรีซเช่นกันนะคะ แต่รายงานระบุว่าลูกเรือ ยี่สิบสอง คนบนเรือดังกล่าวเนี่ยได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยโดยเรือสินค้าลำอื่นที่แล่นผ่าน การโจมตีเรือสองลำล่าสุดนี้เนี่ยก็แน่นอนค่ะว่าทำให้สถานการณ์ความปลอดภัยในการเดินเรือผ่านทะเลแดงเนี่ยกลับมาน่ากังวลอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ความตึงเครียดในทะเลแดงเนี่ยบรรเทาลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เราต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สถานการณ์เดินเรือในทะเลแดงเนี่ย มาอยู่ในความกังวลถูกจับตาจากคนทั่วโลกนะคะ เพราะว่าตอนเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหลังสงครามในกาซาเปิดฉากไม่นาน กบฏฮูตีเนี่ยก็ได้เริ่มเปิดฉากโจมตีเรือที่แล่นผ่านทะเลแดง ถามว่าโจมตีทำไมนะคะ ฮูตีเนี่ยอ้างว่าเป็นการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในกาซาแล้วก็มักจะอ้างว่าการโจมตีของตัวเองเนี่ยพุ่งเป้าไปที่เรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล สหรัฐ หรือว่าอังกฤษ ซึ่งได้โจมตีทางอากาศในเยเมน เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ กบฏฮูตีตกลงหยุดยิงกับสหรัฐ หลังจากสหรัฐเดินหน้าโจมตีเยเมนอย่างหนัก เพื่อตอบโต้ที่ฮูตีเนี่ยได้โจมตีเรือสินค้า อย่างไรก็ตามเนี่ยฮูตีบอกว่าการตกลงหยุดยิงดังกล่าวไม่ครอบคลุมเรื่องยุติการโจมตีอิสราเอล รายงานระบุนะคะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยมีเรือพาณิชย์ในทะเลแดงแล้วก็อ่าวเอเดนถูกโจมตีไปแล้วราว เจ็ดสิบ ลำนะคะ ฮูตีเนี่ยใช้อาวุธทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนแล้วก็เรือเล็กในการก่อเหตุ แล้วก็มีเรือสี่ลำที่ถูกจมไปนะคะ มีลูกเรือเสียชีวิตรวมอย่างน้อยเจ็ดคน อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวในทะเลแดงนะคะ ที่ดูจะกลับมาระอุอีกครั้งนะคะ ขณะเดียวกันมันก็มีอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งแน่นอนสัมพันธ์อยู่กับท่าทีของกบฏฮูตีนะคะในการก่อเหตุในทะเลแดงเนี่ยก็คือเรื่องของสงครามในกาซานะคะ มีความเคลื่อนไหวล่าสุดจากเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยไม่กี่วันก่อนหน้านี้คือเขาเดินทางเยือนสหรัฐนะคะ แล้วก็ได้มีการเข้าพบกับทรัมป์มีการหารือกันล่าสุดเนี่ยเนทันยาฮูออกมาบอกนะคะ บอกว่าในการที่ไปพบกับทรัมป์เนี่ยเรื่องที่คุยกันหลักๆมันก็คือเรื่องของการปล่อยตัวประกันในกาซาแล้วก็เรื่องของการยุตินะคะการปกครองของฮามาสในกาซา ซึ่งผู้นำอิสราเอลเนี่ยบอกว่าทั้งเขาแล้วก็ทรัมป์เนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน มีเป้าหมายร่วมกันค่ะ เราลองไปฟังเสียงของผู้นำอิสราเอลกันค่ะ
I completed uh, a second meeting with President Trump. Uh, we, I want to inform you something that will uh, shock uh, the various reports that come out. President Trump and I have a common goal. We want to achieve the release of our hostages. We want to end Hamas rule in Gaza. We want to make sure that Gaza does not pose a threat to Israel anymore.
เนทันยาฮูยังได้โพสต์ผ่านบัญชี X ของเขา ด้วยนะคะ
קיימתי היום פגישה נוספת עם הנשיא טראמפ בבית הלבן,
บอ กว่าเขาแล้วก็ทรัมป์เนี่ย ยังได้ หารือถึง
ואחר כך פגישה קצרה עם סגן הנשיא ואנס.
ผลลัพธ์แล้วก็ความเป็นไปได้ของสิ่งที่ผู้นำอิสราเอลเรียกว่าชัยชนะอันยิ่งใหญ่เหนือ
אנחנו התמקדנו במאמצים לשחרור חטופינו.
อิหร่านด้วย
אנחנו לא מרפים מזה לרגע,
หลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
וזה מתאפשר בגלל הלחץ הצבאי
สหรัฐได้ร่วมกับอิสราเอลโจมตีโครงสร้าง นิวเคลียร์ของอิหร่าน
שמפעילים חיילינו הגיבורים.
ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นข้อถกเถียง กันอยู่นะคุณผู้ชม
לצערי, המאמץ הזה גובה מאיתנו מחירים כואבים,
ว่า ความเสียหายผลกระทบที่เกิดต่อโครงสร้างนิวเคลียร์ของอิหร่านที่
שנפילה כואב בלב, אבל אנחנו נחושים להשיג את כל יעדינו,
เกิดกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านใน ภาพรวมเนี่ย
שחרור כל החטופים,
จริงๆแล้วความเสียหายมันเกิดขึ้นแค่ไหนนะคะ
חיים בחללים כאחד,
สิ่งนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงแต่แน่นอน
חיסול היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס,
ฝั่ง อิสราเอลก็อ้างว่า เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะคะ
ועל ידי כך להבטיח שעזה לא תהווה יותר איום על ישראל.
ครั้ง นี้เนี่ยที่เนทันยาฮูเยือนสหรัฐเนี่ยต้องถือว่าเป็นการเยือนสหรัฐเป็นครั้งที่สามของผู้นำอิสราเอลนะคะนับตั้งแต่ทรัมป์กลับสู่ทำเนียบ
אנחנו גם שוחחנו על ההשלכות והאפשרויות של הניצחון הגדול שהשגנו היום.
ขาวสมัยที่สองเมื่อวันที่
נפתחות כאן הזדמנויות להרחבת מעגל השלום,
ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมา
הרחבת הסכמי עבודה.
และก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ เคยบอกกับนัก
אנחנו גאים בזה במלוא המרץ.
ข่าวนะบอกว่า
ואני גם הבעתי לנשיא טראמפ
แม้ไม่คิดว่าปฏิบัติการของอิสราเอล ในกาซาเนี่ยได้เสร็จสิ้นสำเร็จลงแล้ว
את הערכה שלכם, אזרחי ישראל,
แต่ว่า
על התמיכה בנו,
บรรดาผู้ เจรจาเนี่ยก็ยังคงทำงานเรื่องข้อตกลงหยุด
על הקריאה הנחושה שהוענקה, ועל המאמץ המשותף שאנחנו עושים היום
ยิงต่อไป ซึ่งล่าสุด นะมันก็มีรายงานออกมา
להביא עתיד גדול למזרח התיכון
จากรอยเตอร์สในเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับการหยุดยิง
ועתיד גדול
เช่นกันนะคะ
למדינת ישראל.
รอย เตอร์สเนี่ย
קיימתי היום פגישה נוספת עם
รายงานอ้างอิงเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลค่ะที่บอกว่าอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยอาจบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันได้ในหนึ่งหรือสองสัปดาห์ โดยบอกว่าหากสองฝ่ายเนี่ยเห็นชอบที่จะหยุดยิง หกสิบ วัน อิสราเอลจะใช้โอกาสนั้นเนี่ยเสนอหารือเรื่องของการหยุดยิงถาวร ซึ่งครอบคลุมกับการที่ฮามาสต้องปลดอาวุธ แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่รายนี้เขาก็บอกว่าแต่หากฮามาสปฏิเสธนะคะในเงื่อนไขนี้ในข้อเสนอนี้เนี่ยอิสราเอลก็จะเดินหน้าปฏิบัติการทางการทหารในกาซาต่อไปค่ะ นี่เป็นข่าวสารนะคะที่เกี่ยวกับ ความขัดแย้งสงครามในสมรภูมิต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในตะวันออกกลางนะคะในยูเครนรวมถึงอีกสมรภูมิหนึ่งนะคะอาจจะไม่ใช่สงครามที่เกิดขึ้นด้วยการสู้รบเผชิญหน้าโดยตรงแต่เป็นเรื่องของการค้านะคะที่ผลกระทบแน่นอนนะจากกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยต้องจับตาเพราะว่าถ้าเกิดการใช้นะคะในเรื่องของมาตรการกำแพงภาษีสูงลิบที่ประกาศกับหลายๆประเทศแล้วก็แจ้งไปยังหลายประเทศจริงนะคะในวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยแน่นอนผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจนะคะมันค่อนข้างจะ กว้างขวางนะมหาศาลอยู่พอสมควรนะคะคุณผู้ชม